แค่เรา
ครับเราจะมาสอนการย้ายกระถางครับ ต้นควบแน่นนะฮะ
เราขอก่อนแล้วก็
นี่คือต้นควบแน่นที่เราควบไว้ครับ
เขาก็ตกลงก็เลยย้ายเข้าห้องอยู่
มีรากแล้วครับแข็งแรงแล้วฮะ
ถือว่าผมอะ
เราจะมาย้ายลงกระถางนะครับ
เพราะว่า
เพราะว่าดินในนี้มันไม่มีสารอาหารแล้วครับ
เวลาส่งไปดูที่โอ้โห
ดินที่เตรียมไว้เป็นดินธรรมดานะฮะ
ตอนนี้มีครอบครัวอยู่กันกี่คนนะคะ
ดินธรรมดาเลย
รายได้เกิดจากเรา
ผสมขี้วัวหน่อยนึงฮะ
ช่วยแม่แล้วก็
โอเคครับ
ค่าบ้านค่า
มาย้ายกันเลย
ดูแลเพราะน้องก็
ขั้นตอนแรกคือเราต้องเปิดถุงฮะ
เหนื่อยท้อไหมรู้สึกท้อไหม
เหนื่อย คือเราต้องทำแบบอยู่ที่บ้านเราอยู่ ที่บ้าน
นี่ครับ
แต่ก่อนเราเคยเล่นเราเคยสนุกแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
น่าจะครบเดือนแล้วนะฮะ
จริงๆอาชีพนี้ผมชอบนะ เพราะว่ามันเป็นอาชีพเสริม เรามีความสุขกับการที่เรา
วิธีเอาออกจากแก้วก็เติมน้ำเข้าไปครับ
มันลำบากก็เหนื่อยแต่ถือว่ามันสบายใจ
เติมน้ำไปให้ล้นเลยนะฮะ
เรา happy มีคำชม
แล้วมันจะออกจากแก้วง่ายฮะ
วันนี้มีคนมาโชว์
ดินใส่ในกระถางครับ
ว่า รายได้แล้วทำอะไร
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ เรามีอย่างนี้เหรอเนี่ย ไม่รู้ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยต้องรู้ว่าความฝันที่มาวันนี้อยากได้อะไร
คืออยากได้
ใส่ไปครับใส่ไปอีกครับ
พร้อมนะคะ
โอเคครับ ทีนี้เราก็มานำ ต้นออกจากแก้วเลยฮะ
That's 80,000 go-getters joining every day. They're already growing their businesses online. So what about you? First, go to Wix.com. Start from scratch or choose from
บีบครับบีบแก้วไปเรื่อยๆฮะ
Every part is
บีบครับ
customizable.
พอมันออกฮะนี่ครับบีบไปเรื่อยๆแล้วมันจะออกครับ
Visitors' attention with eye-catching photos and videos. It's the best way to showcase your brand.
นี่ฮะจะเห็นรากมันฮะ มันก็จะออกเป็นอย่างนี้นะฮะถ้าทำตามผมฮะ
Set up your online storefront.
นี่ฮะสังเกตดูรากฮะ โอเคนะครับ วางไปเลยฮะ วางไปอย่างนี้ฮะ ครับ จัดตำแหน่งอะให้ตรงกลาง กระถางพอดีครับ นี่ฮะ แล้วก็เขี่ยดินข้างๆฮะอย่าเขี่ยแรงฮะเขี่ยเบาๆฮะ เขี่ยให้มันลงไป เขี่ยเบาๆครับเขี่ยให้มันลงไปฮะ เขี่ยไปครับ เขี่ยไปเรื่อยๆฮะ โอเคครับ ได้แล้วเราก็นำดินมาเลยครับ ใส่เพิ่มเข้าไปครับ ใส่เข้าไปครับ ใส่ไปอีกครับเพราะเราลดน้ำไปแล้วมันก็จะยุบไปฮะใส่เยอะๆไว้เลยฮะ กดไปฮะ กดเบาๆนะอย่ากดแรงฮะ กดพอให้มันแน่นๆฮะ กดไปเรื่อยๆฮะ
โรงพยาบาลใกล้สุด
โอเคครับ ก็จะได้ประมาณนี้ฮะ
ร้าน
เมื่อเสร็จแล้วครับรดน้ำครับ ไม่ต้องมากนะฮะ
ก็คือจะเปิดในทางเนื้อ
โอเคครับ เดี๋ยวมันจะซึมลงไปเองฮะ
ง่าย ร้านของเจฟครับ ร้านนี้อยู่โชคชัย4ซอย
เมื่อเสร็จแล้วนะครับ หาถุงมาคลุมไว้แบบนี้นะครับ นี่ครับ ถุงมาคลุมไว้แบบนี้นะฮะ คลุมไว้เลยครับ ถุงพลาสติกนะฮะ เอามาคลุมไว้แบบนี้ครับ ทิ้งไว้2 วันฮะ แล้วก็เปิดได้เลยครับ ต้องทิ้งไว้2 วันนะครับ ถึงจะเปิดได้ฮะ ไม่งั้นต้นมันจะน็อกครับ พอครบ2 วันปุ๊บเราถุงเนี้ย ถุงใบเนี้ย เราออกเลยฮะ เพราะว่ามันต้องการปรับสภาพครับ เพราะว่าเราย้ายกระถางมันนะ ก็มีเท่านี้แหละครับ อีก2 วันเดี๋ยวจะมาเปิดถุงครับ